คุณเคยอยากตัดใครออกจากชีวิตไหมทำไมน้องไม่รักษาของเลย <c oughs> คนที่คุณคิดว่าชีวิตคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีเขาแกเใจไหม <c oughs> เห็นไมน้องตัวขาเนี้ <c oughs> าลาี้เป็นขยะที่ต้องเก็บกว่า เป็นภาระเป็นกาฝากที่สลัดทิ้งไม่ได้สอบบปนนึงดีเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเองแกขโมยเงินฉันมาใช่ไหมถ้าพ่อแม่เขาไม่เสียไปแล้วทิ้งแกไว้กับฉั บางทีฉันอยากให้เขาตายด้วยซ้ำดูเหมือนสวรรค์จะรับฟังคำอธิษฐานของฉันแต่ฟังผิดคุณเป็นบะเลงนะครับมันได้ลูกลาไปส่วนอื่นด้วยที่เท่าที่ทได้นคนที่กำลังจะตายดันกลายเป็นฉันเอง อะไรอะ่ะเปล่าไม่ได้เป็นอะไรเป็นอะไรทำไมไม่บอกอะ่ะฉันมีแกอยู่แค่คนเดียวนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ฉันอยากจะตัดออกจากชีวิตมากที่สุดจะกลายเป็นคนที่ต่อลมหายใจให้ฉันอยากมีชีวิตอีกครั้ง ส,สิ่งที่น้องให้ฉันในวันนั้นมันมากกว่าแค่เส้นผม